สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ทัศน์บริเวณหลังป้อมตำรวจทุ่งเตาหมู่1ตำบลทุ่งเตาเป็นแหล่งท่องเที่ยวพร้อมใช้ทำกิจกรรม 5. ปรับปรุงซ่อมแซมสนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านสวนกล้วยหมู่17ตำบลบ้านซ่อง 6. จัดสร้างระบบท่อระบายน้ำถนนโรงเลื่อยชุมชนห้วยมุด2เทศบาลเมืองนาสาร 7. จัดสร้างระบบท่อระบายน้ำซอยป้าเหือมชุมชนห้วยมุด3เทศบาลเมืองนาสาร 8. แก้ปัญหาแนวตลิ่งริมแม่น้ำตาปีพังหมู่5ตำบลคนศรีเรื่องสุดท้ายขอให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเร่งพิจารณาอนุญาตให้เทศบาลตำบลบ้านซ่องเข้าดำเนินการซ่อมแซมถนนในเขตอุทยานแห่งชาติใต้
วชิราภรณ์ กาญจนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาววชิรพรกาญจนะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพรรคประชาธิปัตย์ค่ะวันนี้ดิฉันขออนุญาตหารือท่านประธานเรื่องแรกขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งจัดสรรที่ดินทำกินที่เอกชนเคยเช่าจากรัฐเพื่อปลูกปาล์มน้ำมันปัจจุบันได้หมดสัญญาเช่าแล้วในหลายอำเภอของจังหวัดสุราษฎร์โดยเฉพาะในอำเภอเคียนซาพระแสงชัยบุรีและกาญจนดิษฐ์ให้กับชาวบ้านที่ไม่มีที่ดินทำกินดิฉันเคยนำเรื่องนี้เข้าหารือในสภาแล้วแต่ไม่มีความคืบหน้าค่ะเรื่องที่2ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำประปาไม่เพียงพอและไม่มีคุณภาพในหลายอำเภอของจังหวัดสุราษฎร์โดยเฉพาะอำเภอเวียงสะบ้านนาสารเคียนซาพระแสงและชัยบุรีเรื่องที่3ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งจัดสรรงบประมาณเพื่อแก้ปัญหาดังนี้ 1. ขุดลอกลำคลองตลอดทั้งสายเนื่องจากลำคลองตื้นเขินพร้อมแก้ปัญหาแนวตลิ่งริมคลองพัง8แห่งได้แก่ลำคลองตาลลำคลองน้ำพุลำคลองลำพูนลำคลองเชิงหมอลำคลองฉวางลำคลองฉนวนลำคลองน้ำเท่าและลำคลองหน 2. ขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยกามหมู่7ตำบลบ้านซ่องและขุดลอกขุมเหมืองหมู่7ตำบลควนสุบรรณพร้อมตั้งสถานีสูบน้ำและระบบชลประทาน 3. พัฒนาบ่อน้ำร้อนหมู่13ตำบลทุ่งหลวงให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอเวียงสะ 4. ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณหลังป้อมตำรวจทุ่งเตาหมู่1ตำบลทุ่งเตาเป็นแหล่งท่องเที่ยวพร้อมใช้ทำกิจกรรม 5. ปรับปรุงซ่อมแซมสนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านสวนกล้วยหมู่17ตำบลบ้านซ่อง 6. จัดสร้างระบบท่อระบายน้ำถนนโรงเลื่อยชุมชนห้วยมุด2เทศบาลเมืองนาสาร 7. จัดสร้างระบบท่อระบายน้ำซอยป้าเหือมชุมชนห้วยมุด3เทศบาลเมืองนาสาร 8. แก้ปัญหาแนวตลิ่งริมแม่น้ำตาปีพังหมู่5ตำบลคนศรีเรื่องสุดท้ายขอให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเร่งพิจารณาอนุญาตให้เทศบาลตำบลบ้านซ่องเข้าดำเนินการซ่อมแซมถนนในเขตอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นดังนี้ 1. ถนนสายคอกวัวหมู่16 2. ถนนสายช่างลากหมู่17 3. ถนนสายศิลาลาดหมู่17 4. ถนนบนฝายน้ำล้นคลองลาหมู่17 5. ถนนซอยเบ่าแกะหมู่12 6. ถนนสายปอนรงค์หมู่14กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับคุณสุรชาติ